ค่ะนักศึกษาคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะหลังจากที่นักศึกษาได้ภาพรวมไปแล้วแล้วก็มั่นใจว่านักศึกษาคงได้อ่านเอกสารการสอนมาแล้วนะคะลองมาตอบคำถามท้ายหน่วยกันดูนะคะลองดูนะคะ อ่า อันนี้คำถามของครูนะคะลองดูไปทีละข้อข้อใดต่อไปนี้ คือข้อมูลดิบอ่าครูจะถามว่าครูจำนวนสิบเจ็ดคนอัตราส่วนของครูต่อนักเรียนหนึ่งต่อสามสิบคนอายุเฉลี่ยของครูสามสิบห้าปีนักศึกษาสอบผ่านร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดแปด มีผู้ตอบแบบสอบถาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านักศึกษาตอบนะคะเฉลยค่ะ ครูจำนวนสิบเจ็ดคน ทำไมล่ะคะอันนี้ข้อมูลดิบค่ะนับจำนวนเลยค่ะส่วนข้อที่เหลือเนี่ยเอามาประมวลแล้วเช่นอันนี้เอามาหาข้อขอเอามาหาค่าสัดส่วนข้อคอเอามาหาค่าเฉลี่ยอ่าค่าเฉลี่ยคือรวมกันแล้วหารด้วยจำนวนประชากรเห็นไหมข้องอก็เป็นร้อยละข้อจอก็เป็นร้อยละเหมือนกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นขอถึงงอเนี่ยจอเนี่ยก็เป็นการประมวลผลแล้วไม่ใช่ข้อมูลดิบนะคะ ข้อต่อไปค่ะ นะมาดูโจทย์นะคะสารสนเทศที่ท่านได้รับ มีปริมาณมากเกินความจำเป็น ไม่สอดคล้องกับที่ต้องการโหได้มาเยอะเลยนะคะไม่สอดคล้องกับที่เราอยากจะได้เราก็ทำไมฮะต้องเสียเวลาตรวจสอบและเลือก แสดงว่าสารสนเทศที่ได้รับ ขาดคุณลักษณะที่ดีตามข้อใดจากสถานการณ์อย่างนั้นขาดได้ยังไง ความถูกต้อง นะความทันสมัยความสมบูรณ์ ความตรงประเด็น ความครบถ้วน ภาษาเฉลยนะคะอ่าดูนะคะลองตอบค่ะเฉลยค่ะ เฉลยความตรงประเด็นค่ะเพราะอะไรคะนะคะ มันมากเกินไปค่ะแสดงว่ามันเหมือนนักศึกษาไปไปหาอะไรมาเนี่ยโอ้โหเต็มเลยกว่าจะไปควานหาก็คือมันไม่ตรงประเด็นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงประเด็นนักศึกษาก็เสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นในการหาข้อมูลถ้านักศึกษาใช้ค้นคว้าเป็นเนี่ยนะคะนักศึกษาหาข้อมูลให้ตรงนะคะกับสิ่งที่ต้องการอันนี้เราจะไม่เสียเวลาแต่การตรงประเด็นเนี่ยนักศึกษาต้องมีกลยุทธ์การค้นนะคะเช่นจะใช้คำค้นอย่างไรเข้าถึงได้ตรงแหล่งไหนอันนี้ถ้านักศึกษามีความฉลาดรู้สารเทศก็จะค้นได้อย่างดี ข้อที่สามแหล่งสารสนเทศใดที่รวบรวมจัดระบบและบริการสารสนเทศเฉพาะเรื่องเฉพาะสาขาแก่ผู้ใช้เฉพาะกลุ่ม โดยเฉพาะนักวิจัยนักวิชาการและนักบริหารเพื่อประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยค่ะมีคำตอบให้เลือก ห้าข้อกหอประวัติขอหอจดหมายเหตุคอพิพิธภัณฑสถานงอศูนย์การเรียนรู้จอศูนย์สารสนเทศเฉลยค่ะ ศูนย์สารสนเทศทำไมดูตรงนี้นะคะนี่ ศูนย์สารสนเทศมันเฉพาะเรื่องเฉพาะสาขาค่ะแล้วคนที่ใช้ก็จะเป็นนักวิจัยนักวิชาการ ถ้าเผื่อหอประวัติหอจดหมายเหตุพิพิธภัณฑ์สถานส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องในอดีตนะคะศูนย์การเรียนรู้ก็เรื่องทั่วๆไปอันนี้สำหรับนักวิจัยก็จะเป็นศูนย์สารสนเทศ ข้อสี่ค่ะข้อใดไม่ใช่เลือกข้อที่ผิดนะคะไม่ใช่ลักษณะของสังคมสารสนเทศ ข้อกการสื่อสารไร้พรมแดนข้อขอการพัฒนาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง ข้อคอสารสนเทศเป็นทรัพยากรหลักในสังคม ข้องอปริมาณข้อมูลข่าวสารสารสนเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลากหลายรูปแบบ ข้อจอการเติบโตของภาคสารสนเทศตลาดงานและตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการและงานสารสนเทศ นะข้อไหนผิดเอ่ย อ่าเฉลยค่ะ นะคะ การพัฒนาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง นะคะข้อนี้ไม่ใช่สังคมสารสนเทศมันมาอยู่ตรงสังคมความรู้นะคะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อต่อไปค่ะเป้าหมายของสังคมความรู้คืออะไรกความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ขอความมั่นคงทางการเมือง คอการพัฒนาที่ยั่งยืนจอการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีและจอการจัดการความรู้ ดูสิคะสังคมความรู้จะพุ่งเป้าไปตรงส่วนไหน อ่า ข้อคอถูกค่ะการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ นะคะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองเลยนะคะเขาต้องการให้สังคมเนี่ยอุดมไปด้วยภูมิปัญญาและ คนอยู่กันอย่างสงบมีสันติสุขสิ่งแวดล้อมก็ไม่ถูกทำลายนะคะเพราะฉะนั้นคำว่ายั่งยืนเนี่ยคืออยู่ตลอดไปนะคะไม่มีการทำร้ายทำลาย สิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะมาดูข้อหกค่ะ มาดูข้อใดอยู่ในขอบข่ายของทักษะความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศ ข้อกการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลข้อขอการเข้าถึงและการสืบค้นสารสนเทศข้อคอการจัดการข่าวลวงข้องอการทำงานร่วมกับทีมแบบออนไลน์ข้อจอการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่นะคะนักศึกษาดูซิความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศเนี่ยเขาเน้นประเด็นใดนะคะอะไรข้อใดค่ะเขาเน้นการเข้าถึงและสืบค้นสารสนเทศค่ะนะคะเนื่องจากว่าเราต้องการใช้เราก็ต้องรู้ว่าแหล่งไหนถ้านักศึกษาไม่รู้ก็ไม่มีสารสนเทศนะคะแต่เราเข้าถึงและสืบค้นสารสนเทศนะตามที่ได้อธิบายนะคะต้องมีลักษณะที่ดีอย่างไรเป็นต้นนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องหน่วยที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาคะ
ครับเรามาเรียนรู้ในคำถามท้ายหน่วยกันนะครับ ข้อแรกนะครับเรามาเรียนรู้กันนะครับข้อใดเป็นลักษณะของข้อมูลสารสนเทศการเกษตรในรูปแบบของอนุกรมเวลา นะครับอันนี้โจทย์ถ้าอ่านดีๆนะครับเราเขาจะถามเรื่องของสารสนเทศที่เป็นอนุกรมเวลานะครับมาดูช้อยกันนะครับดูตัวเลือกกันนะครับกอไก่ข้อมูลที่เก็บรวบรวมณเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ขอไข่ข้อมูลที่เก็บรวบรวมณเวลาใดก็ได้นะครับคอควายข้อมูลที่เก็บรวบรวมตามเวลา ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆงองูนะครับข้อมูลที่เก็บรวบรวมณสถานที่ใดที่สถานที่หนึ่งที่กำหนดขึ้นนะครับหรือจอจานถูกทุกข้อ นะครับถ้านักศึกษาได้ทบทวนเนื้อหาในหน่วยนี้แล้วนะครับเราก็จะพอรู้นะครับว่าถ้าพูดถึงอนุกรมเวลานะครับแสดงว่า เขาต้องการสารสนเทศนะครับหลากหลายๆปีนะครับต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ คอควายนะครับข้อมูลที่เก็บรวบรวมตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับข้อนี้ก็นักศึกษาน่าจะตอบได้ทุกคนนะครับในข้อที่หนึ่ง ครับในข้อที่สองนะครับระบบสารสนเทศที่ช่วยในการวางแผนกำหนดเป้าหมายในการวิเคราะห์ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้นะครับก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่า มีทั้งหมดห้าตัวเลือกนะครับตัวเลือกแรกระบบฐานข้อมูลนะครับข้อที่สองระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารนะครับคอควายระบบฐานข้อมูลและระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารนะครับงองูระบบฐานข้อมูลและโมบายแอปพลิเคชันและข้อจอจานถูกทุกข้อนะครับอันนี้ถ้านักศึกษาได้ทบทวนเนื้อหานะครับก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าระบบสารสนเทศในการเกษตรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆก็คือระบบฐานข้อมูลและระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารนะครับซึ่งระบบที่สำคัญนะครับที่เราจะเอาข้อมูลจะวิเคราะห์ปัญหาหรือตัดสินใจได้ก็คือระบบสารสนเทศเพื่อ การบริหารนะครับเพราะฉะนั้นช้อยข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับที่ถูกต้องนะครับระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร นะครับ ครับข้อที่สามนะครับเขาจะถามพวกเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสืบค้นนะครับซึ่งการสืบค้นเนี่ยนะครับเราบอกว่าวันนี้เราไม่รู้ข้อมูลแล้วเราต้องการสืบค้นตามเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องของตรรกะตีมูลขึ้นมานะครับเขาถามว่าข้อใดเป็นผลของการใช้เครื่องหมายบวก ในการสืบค้นสารสนเทศบนอินเทอร์เน็ตว่าการส่งเสริมบวกข้าว นะครับสมมติว่าวันนี้เราอยากรู้เรื่องของการส่งเสริมข้าวแล้วเราไปพิมพ์คำค้นคำว่าการส่งเสริมบวกข้าว สิ่งที่ได้จากการสืบค้นคืออะไรนะครับกอไก่ได้สารสนเทศเกี่ยวกับ เฉพาะคำว่าการส่งเสริมนะครับขอไข่ได้สารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับคำว่าข้าวเท่านั้น คอควายนะครับได้สารสนเทศที่แคบลงเฉพาะมีคำว่าการส่งเสริมและข้าว งองูนะครับได้สารสนเทศที่กว้างขึ้นของคำว่าส่งเสริมและข้าว แล้วก็จอจานไม่ได้สารสนเทศทั้งสองคำเลยทั้งส่งเสริมและข้าวนะครับ ถ้านักศึกษาทบทวนดีแล้วนะครับก็จะรู้ว่าคำตอบที่ถูกของข้อนี้คือข้อ คอควายนะครับคอควายก็คือได้สารสนเทศที่แคบลงเฉพาะการส่งเสริมและข้าวก็คือถ้าเครื่องหมายบวกก็ได้ทั้งสองคำนะครับได้ทั้งสองคำเลยนะครับ มาดูในข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นะครับเขาถามว่าหากนักศึกษาต้องการสืบค้นสารสนเทศเกี่ยวกับ พื้นที่การผลิตและปริมาณผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมควรสืบค้นจากแหล่งใดนะครับกอไก่กรมชลประทานขอไข่กรมวิชาการเกษตร คอควายกรมประมง งองูกรมพัฒนาชุมชน และจอจานสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร นะครับอันนี้นะครับนักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจนะครับถึงพันธกิจของ แต่ละหน่วยงานนะครับว่าเขามีพันธกิจอย่างไรก็จะทำให้นักศึกษาพอทราบแล้วนะครับว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับเขามีพันธกิจอย่างไรและถ้าวันนี้เราสืบค้นแหล่งสารสนเทศเนี่ยจะต้องสืบค้นจากแหล่งไหนนะครับถ้าวันนี้นะครับโจทย์เขาถามว่าสารสนเทศเกี่ยวกับพื้นที่การผลิต และปริมาณผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สารสนเทศที่จะสืบค้นนะครับจากแหล่งที่ที่ดีที่สุดนะครับก็คือ อะไรครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับสำนักงานเนี้ยก็จะบอกนะครับว่าปริมาณพื้นที่ผลิตมีปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาขายนะครับ จะมีราคาขายเป็นเป็นราคาเท่าไหร่นะครับปริมาณผลผลิตเท่าไหร่ราคาขายเท่าไหร่พื้นที่การผลิตเท่าไหร่นะครับข้อมูลจะอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าวันนี้โจทย์เขาถามว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงสารสนเทศเกี่ยวกับการใช้น้ำนะครับหรือปริมาณน้ำในเขื่อนที่เกษตรกรเนี่ยนะครับจะเอาไปใช้ทางการผลิตแน่นอนก็คือต้องไปสืบค้นนะครับของกรมชลประทานนะครับหรือถ้าวันนี้นะครับโจทย์ก็ถามว่าต้องการสืบค้นนะครับข้อมูลเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับหรืองานวิจัยใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร แหล่งข้อมูลที่ที่สุดก็คือกรมวิชาการเกษตร นะครับหรือถ้าบอกว่าวันนี้เราจะสืบค้นจากข้อมูลนะครับจากพัฒนาชุมชนนะครับข้อมูลก็เรื่องของการพัฒนากลุ่มชุมชนก็ต้องสืบค้นของกรมพัฒนาชุมชนนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อใดไม่ใช่สารสนเทศทางด้านการตลาดนะครับกไก่ราคาส่งออก เอฟ โอ บี ขอไข่ปริมาณนำเข้า ซี ไอ เอฟ คอควายระเบียบข้อกฎหมายในการส่งออกงองูปริมาณการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรและจอจานทะเบียนเกษตรกรนะครับทะเบียนผู้รับซื้อผลผลิตนะครับ สิ่งที่นักศึกษาพอรู้นะครับว่าถ้าพูดถึงการตลาดจะพูดถึงเรื่องของราคาการส่งออกนะครับระเบียบต่างๆนะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ข้อนี้ไม่ยากเลยก็คือปริมาณการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเรื่องของการ ผลิตนะครับไม่เรื่องของการตลาดนะครับนี่นักศึกษาน่าจะพอเดาได้อยู่นะครับ ข้อที่หกนะครับหากนักศึกษาต้องการสืบค้นสารสนเทศเกี่ยวกับปริมาณน้ำในเขื่อนเวลาเปิดปิดน้ำควรสืบค้นจากแหล่งใดนะครับกอไก่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ขอไข่กรมประมง คอควายกรมชลประทาน งองูกรมพัฒนาชุมชนจอจานกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องน้ำนะครับข้อมูลที่ดีที่สุดก็คือของ กรมชลประทานนะครับกรมชลประทานครับ ครับข้อต่อมานะครับนักส่งเสริมการเกษตรที่ต้องการสืบค้นสารสนเทศเกี่ยวกับวิจัยทางด้านการเกษตรนะครับเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ควรสืบค้นจากแหล่งใดนะครับกอไก่กรมวิชาการเกษตรขอไข่กรมพัฒนา ธุรกิจการค้านะครับคอควายกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งงองูกรมพัฒนาชุมชนเกษตร นะครับจอจานกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับนักศึกษาถ้าดูโจทย์แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าพูดถึงงานวิจัยอะไรใหม่ๆนะครับทางการเกษตร แหล่งข้อมูลที่สืบค้นที่สุดก็คือของ กรม วิชาการเกษตรนะครับ ครับก็นักศึกษาก็จะพอเดาได้นะครับถ้าดูจากข้อนี้นะครับว่า ในเนื้อหาในหน่วยนี้นะครับเขาอยากจะให้นักศึกษารู้นะครับว่า สารสนเทศทางด้านการเกษตรเนี่ยนะครับมันมีสารสนเทศอะไรบ้างนะครับจากทั้งทั้งเจ็ดข้อที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในคำถามท้ายเรื่องเนี่ยนะครับว่าถ้าสมมติวันนี้เราอยากสืบค้นนะครับสารสนเทศเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะครับเราต้องสืบค้นจากที่ไหนนะครับ เช่นถ้าเราอยากจะรู้เรื่องของปริมาณน้ำคนที่ให้ข้อมูลที่ที่สุดแน่นอนก็เป็นของกรมชลประทาน ถ้าวันนี้นะครับเราอยากจะรู้เรื่องของทะเบียนเกษตรกรนะครับว่ามีคนขึ้นทะเบียนจำนวนเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรหรือเกี่ยวกับเรื่องของคน คนที่ให้ข้อมูลที่ที่สุดหรือแหล่งข้อมูลที่ที่สุดก็คือ กรมส่งเสริมเกษตร วันนี้นะครับเราอยากจะรู้เรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับแหล่งข้อมูลที่สืบค้นที่ที่สุดก็คือของกรมปศุสัตว์นะครับวันนี้เราอยากจะรู้เรื่องของ จะพัฒนาชุมชนอย่างไรนะครับชุมชนเกิดปัญหาอย่างไรจะมีสถานการณ์อย่างไรบ้างคนที่ให้ข้อมูลที่สุดก็คือกรม พัฒนาชุมชน นะครับจะเห็นได้ว่าหน่วยนี้นะครับเขาอยากจะให้รู้นะครับว่าเนื้อหาที่นักศึกษาจะไปสืบค้นนะครับเราจะต้องสืบค้นในแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง นะครับและของแหล่งข้อมูลถูกต้องเนี่ยมันมีจากแหล่งไหนบ้างนะครับมันไม่จำเป็นนะครับนักศึกษาว่าเราจะต้องไปสืบค้นจากแหล่งนั้นเท่านั้นนะครับเช่นถ้าเราอยากจะรู้เรื่องของเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ ไม่จำเป็นที่ต้องไปหาข้อมูลจากแหล่งของกรมวิชาการเกษตรเพราะว่ากรมส่งเสริมการเกษตรก็มีนะครับแต่ว่าเราไปที่กรมนั้นนะครับหรือแหล่งข้อมูลนั้นเนี่ยก็ทำให้ข้อมูลได้ลึกมากขึ้น เท่านั้นเองนะครับก็เป็นประเด็นที่เราอยากจะฝากนะครับกับนักศึกษาไว้ในหน่วยนี้นะครับว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องของประเภทแล้วก็แหล่งสารสนเทศทางด้านการเกษตรอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่สรุปไว้นะครับในหน่วยที่สองครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องของการทบทวนเนื้อหาสาระในหน่วยที่สามนะคะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตรที่นักศึกษาจะต้องทบทวนนะคะประเด็นหลักๆของหน่วยนี้เนี่ยเราจะมีอยู่ด้วยกันสามตอนนะคะตอนแรกจะเป็นเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตรนะคะก็จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสามเรื่องก็คือเรื่องของความหมายลักษณะสำคัญและบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตรเรื่องที่สองเป็นเรื่องขององค์ประกอบของเทคโนโลยีสารสนเทศว่ามีอะไรบ้างนะคะเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะคะซึ่งเมื่อจบในเนื้อหาในตอนที่ สามจุดหนึ่ง เนี่ยนักศึกษาจะต้องสามารถอธิบายได้ว่า ความหมายลักษณะสำคัญและบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยคืออะไรนะคะเรื่องของเอ่ออธิบายองค์ประกอบของเทคโนโลยีสารสนเทศได้และอันที่สามก็คืออธิบายเทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้อันนี้คือเนื้อหาสาระสำคัญของตอนที่ สามจุดหนึ่ง นะคะสำหรับตอนที่ สามจุดสอง นะคะก็จะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการผลิตนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องแรกก็คือองค์ประกอบที่สำคัญของสารสนเทศเพื่อการประยุกต์ใช้ในการผลิตทางการเกษตรนะคะแล้วก็เรื่องที่สองคือแหล่งสารสนเทศเพื่อการผลิตทางการเกษตร ซึ่งเมื่อจบเนื้อหาในตอนที่ สามจุดสอง เนี่ยนักศึกษาก็จะต้องอธิบายเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของสารสนเทศเพื่อการประยุกต์ใช้ในการผลิตทางการเกษตรได้อย่างถูกต้องนะคะสามารถที่จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มผลผลิตในด้านการเกษตรจากแหล่งเทคโนโลยีต่างๆเพื่อการผลิตได้นะคะ ตอนที่สามนะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการตลาดและการ บริหารจัดการทรัพยากรซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็นสาม สี่เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของสารสนเทศเพื่อการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการตลาดนะคะเรื่องที่สองก็จะพูดถึงเรื่องของแหล่งเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการตลาด เรื่องที่สามจะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของสารสนเทศเพื่อการประยุกต์ใช้ในการจัดการทรัพยากรซึ่งก็จะมีแหล่งเรื่องที่สี่ก็คือแหล่งเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการทรัพยากรว่ามีแหล่งอะไรบ้างนะคะ สำหรับการวัตถุประสงค์นะคะ เมื่อนักศึกษาอ่านเนื้อหาในตอนที่สามเสร็จเนี่ย นักศึกษาจะต้องตอบวัตถุประสงค์ทั้งสี่ข้อได้ก็คือ หนึ่ง เข้าใจสารสนเทศเพื่อการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการตลาดการเกษตรได้นะคะ สอง สามารถที่จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการเพื่อการตลาดได้อย่างเหมาะสมนะคะ สาม เข้าใจสารสนเทศเพื่อการประยุกต์ใช้ในการจัดการทรัพยากรนะคะ สี่ ก็คือเพื่อสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการทรัพยากรได้อย่างเหมาะสมนะคะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่ามีวัตถุประสงค์หลักๆของหน่วยนี้เนี่ยอยู่ เก้า วัตถุประสงค์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบของหน่วยนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ เราก็จะเอาลองเอาวัตถุประสงค์มาตั้งนะคะ ว่าถ้า ข้อสอบจะออกเนี่ยอาจารย์จะออกยังไงบ้าง นั่นก็คืออย่างเช่นนะคะ อธิบายความหมายลักษณะสำคัญและบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศได้ เราก็ลองตั้งซิว่าความหมายมันคืออะไร ลักษณะสำคัญมีอะไรบ้างนะคะ มีบทบาททั้ง ห้า ด้านอะไรบ้าง เราก็ต้องจำให้ได้นะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาสาระสำคัญของ หน่วยนะคะที่สาม เทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตรนะคะ เราลองมาดูแนวนะคะว่าการเตรียมตัวสอบเนี่ย ข้อคำถามที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะคะ อย่างเช่นนะคะ อาจารย์เลือกมาอยู่ ห้า ข้อนะคะ ที่จะมาคุยกับพวกเรา อย่างเช่นข้อคำถามถามนักศึกษาว่าข้อใดเป็นฮาร์ดแวร์ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่เป็นหน่วยรับข้อมูล นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจแล้วล่ะว่าหน่วยรับข้อมูลมีอะไรบ้าง ก็คือแป้นพิมพ์ กล้องเว็บแคมนะคะ สไตลัส จอยสติ๊ก สแกนเนอร์ กับเครื่องอ่านแท่งรหัส นะคะ เวลาตัวลวงใช่ไหมคะ มีตัวเลือกอยู่ ห้า ข้อ ตัวลวงก็คือเรื่องของหูฟัง เครื่องฉายภาพนะคะ เครื่องพิมพ์ ลำโพงนะคะ ถ้ามี ตรงเนี้ยเป็นสี่ choice และอีก choice หนึ่งก็คือ แป้นพิมพ์ นักศึกษาเลือกคำตอบที่ถูกได้ไหมคะ คำตอบที่ถูกก็คือแป้นพิมพ์ใช่ไหมคะ อันนี้คือ ฮาร์ดแวร์ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่เป็นหน่วยรับข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นเราอ่านแล้วเราทำความเข้าใจนะคะ ลองเอาประเด็น วัตถุประสงค์เนี่ยมาตั้งเป็นข้อคำถามนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ หากเราสืบค้นคำว่าดินนะคะ นักศึกษาจะพบสารสนเทศใดต่อไปนี้นะคะ ตัวลวงก็อย่างเช่น เรื่องของข้อมูลสถานการณ์น้ำ ฐานข้อมูลแหล่งน้ำ ใบอนุญาต ใบรับรองพืช ข้อมูลสถิติปศุสัตว์นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบต่างๆในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสืบค้นดินนะคะ เราก็จะเจอระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือว่ารายงานผลการวิเคราะห์ดินนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่นักศึกษาจะ เจอในข้อสอบเนาะ ต่อมานะคะ เป็นข้อที่สามนะคะ หากเราต้องการสืบค้นสารสนเทศ เพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกผลิตสินค้าที่มีราคาที่มั่นคง เราควรจะเลือกสารสนเทศในข้อใดนะคะ ก็จะมี เรื่องของสภาพดินปริมาณการผลิต ปริมาณผลผลิตเทคโนโลยีที่ใช้ เรื่องของต้นทุนการผลิตนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกต่างๆที่มีนะคะ คำเฉลยก็คืออะไรคะ เรื่องของราคาสินค้าเกษตรนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ หากเราต้องการเลือกใช้บริการแอปพลิเคชันต่างๆของกระทรวงเกษตรเนี่ย เราจะเลือกใช้ข้อใดต่อไปนี้นะคะ ตัวเลือกก็อย่างเช่นแบบการจำลองระบบเกษตร เรื่องของแอปพลิเคชันไร้เวลา แอปพลิเคชันชาวเกษตร ศูนย์รวมแอปพลิเคชันเพื่อการเกษตรนะคะ ถ้ามีตัวนี้เป็นไงคะ คำตอบคือ ศูนย์รวมแอปพลิเคชันเพื่อการเกษตรนะคะ จะรวมแหล่งข้อมูลแอปพลิเคชันต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การเกษตรเลยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำไว้นะคะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ หากเราต้องการค้นหาข้อมูลสภาพดิน ดินฟ้าอากาศนะคะ ในแต่ละพื้นที่ เราควรที่จะเลือกแหล่งสารสนเทศเพื่อการจัดการทรัพยากรในข้อใดต่อไปนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คืออันที่หนึ่ง ระบบสารสนเทศดินและข้อมูลการใช้ปุ๋ย สอง แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือ AgriMap นะคะ อันที่สาม ระบบ GeoVantage หรือว่าเกษตรแม่นยำสูงนะคะ นักศึกษาเลือกได้ใช่ไหมคะว่า ต้องการค้นข้อมูลสภาพดินฟ้าอากาศจะเลือกจากไหน ก็คือเลือกจาก AgriMap หรือว่าแผนที่ทางการเกษตรนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอันนี้แหละคือประเด็นที่นักศึกษาจะต้องไปทบทวนนะคะ โดยยึดตามวัตถุประสงค์ทั้ง เก้า ข้อนะคะ ว่าหลักๆแล้วเนี่ยในเนื้อหาสาระในหน่วยที่สาม เทคโนโลยีสารสนเทศการเกษตรเนี่ยมีประเด็นสำคัญอะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการเรียนค่ะ